ยมทูตหมายเลขศูนย์หนึ่งสาม บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือทั้งหมดเพื่อสร้างฐานข้อมูล เผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนที่แปด ศูนย์หนึ่งสาม ขอรับอาสาจัดการกับหนึ่งเจ็ดสี่แต่เพียงผู้เดียว และยมทูตทุกตนก็เห็นด้วย หลังจากจบการประชุม ยมทูตสาวก็แวะมาหาวาอิมอย่างเคย ตายายคงให้ยมทูตสาว ส่วนเจ้าหนอนไหมก็เห่าเสียงเล็กเสียงน้อย ต้อนรับเจ้าโซกลับบ้าน ศูนย์หนึ่งสามพยักหน้าให้เจ้าโซ มันจึงเดินไปนอนเล่นกับเจ้าหนอนไหมที่ข้างโซฟา หนูอิ่มผึ่งเข่านอนไปเหมือครูเองค่ะท่าน ท่านยายบอกยมทูตสาว ก่อนจะหายตัวเข้าไปยังบ้านของตนเอง ยมทูตสาวเดินทะลุประตูเข้าไปยังห้องนอนสีลูกกวาด มือเรียวลูบไปตามไรผมสีเข้ม ขี้เศร้าจริงๆวาอิมส่งเสียงในลำคอ คล้ายรำคาญกับนิ้วมือที่เย็นสุดขั้วกำลังเกลี่ยแก้มใสอยู่ เสียงวาอิมดังขึ้นกว่าเมื่อครู่ อีกทั้งยังปัดมือยมทูตสาวออกห่าง พี่คิดถึงอิมแทบตาย ไม่คิดถึงพี่บ้างเลยเหรอคะ เสียงหวานที่ก้มกระซิบข้างหู ทำให้ขนเส้นเล็กทั่วร่างของวาอิมลุกเกลียว หล่อนลืมตาขึ้น แกล้งหลับแบบนี้ไม่ดีเลย รู้ได้ไงคะ ดวงตากลมโตที่เปล่งประกาย ขณะถามช่างน่าเอ็นดู จนยมทูตสาวอดใจไม่ไหว สาวน้อยถูกปล้นจูบเสียแล้ว แม้คราแรกจะขัดขืน แต่เมื่อรสจูบที่ได้รับ ช่างหอมหวานกว่าชานมรสสตรอเบอรี่ ของร้านพี่แหวนเสียอีก ร่างทั้งร่างจึงอ่อนระทวย โอนเอ็นซบเข้าหาอ้อมอกของโจรสาวหน้านิ่ง เสียงครางเบาๆ ทำให้ไฟในกายยมทูตผู้ชำนาญรักลุกโชน มือเรียวแสนซุกซนลูบไล้ไปตามหลงไหล เมื่อสองร้อยปีก่อน พี่รักอิมยังไง ตอนนี้ก็เช่นเดิม ดวงตาของศูนย์หนึ่งสามทอประกายวาววับ พี่ยังคงเป็นคุณจินของชบาเสมอ วาอิมขยับเข้าหา หล่อนซบที่อก ดวงตาปริ่มไปด้วยน้ำตา ชบารักคุณจินกว่าสิ่งใดบนโลก และวาอิมคนนี้ก็รักท่านศูนย์หนึ่งสามที่สุดในโลก วาอิมแหงนหน้ายิ้มจนตาหยี ช่างเจรจาเสียจริง อย่างนี้ต้องตกรางวัล วาอิมรีบใช้มือกันไว้ ก่อนที่คนหื่นจะประชิดกายอีกครั้ง พอแล้วค่ะ ง่วงแล้ว งั้นก็นอนนะคะ พี่จะอยู่ข้างๆอิมไม่ไปไหน วาอิมหลับตาลง รับจุ่มพิษแสนหวาน ร่างเล็กขยับเข้าใกล้ยมทูตสาวมากขึ้น ซบใบหน้าลงที่อก วาอิมรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้เป็นเพียงความฝันแสนดี ที่หากเธอตื่น มันก็จะหายไปตลอดกาล กลางดึกในคืนหนึ่ง วาอิมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงดังจากด้านล่าง วาอิมรีบวิ่งลงไปเพราะคิดว่าขโมยขึ้นบ้าน ตา ยาย ตายายถูกพันธนาการด้วยแส้สีม่วง และลอยเคว้งอยู่กลางอากาศ หนูอิม หนีไป ท่านยายตะโกนบอก แม้ตัวเองจะเจ็บและเกิดแผลไฟไหม้ไปทั่วร่าง เสียงร้องแสนโหยหวนดังขึ้นจากนอกบ้าน วาอิมวิ่งไปดู ยมทูตหนึ่งเจ็ดสี่และศูนย์หนึ่งสามกำลังต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย แสงจากทวนและขวานสว่างไปทั่วท้องฟ้า แต่ไม่มีใครเห็น ยกเว้นวาอิม หนึ่งเจ็ดสี่วิ่งไปอีกทางเมื่อรู้ตัวว่ากำลังเพลี่ยงพล้ำต่อศูนย์หนึ่งสาม ยมทูตหนุ่มกระโดดขึ้นหลังเวย่าพญาเหยี่ยวกำลังกางปีก พร้อมโผบิน แต่ก็ถูกขวานของศูนย์หนึ่งสามที่เหวี่ยงสุดแรงมาโดนที่ปีก เวย่าเสียหลักระหว่างบิน มันบังคับปีกไม่ได้ จึงพายมทูตหนุ่มตกลงจากท้องฟ้า และกลิ้งไม่เป็นท่าถลายลงสู่พื้น ยมทูตหนุ่มรีบหมุนตัวคว้าทวนเอาไว้ ก่อนกระโดดขึ้นสูง หมายพุ่งทวนเข้าใส่ศูนย์หนึ่งสาม แต่ยมทูตสาวหลบได้ทันท่วงที จึงเหวี่ยงขวานอีกเล่มใส่ยมทูตหนุ่มสุดแรง หนึ่งเจ็ดสี่ถูกขวานปักกลางอก ร่างสูงปลิวตามแรงเหวี่ยงไปไกล ศูนย์หนึ่งสามมองร่างที่บาดเจ็บ นอนสำลักเลือดอยู่บนพื้น ท่านแพ้แล้ว หนึ่งเจ็ดสี่ อย่าให้ถึงต้องแตกตับกันเลย ยมทูตหนุ่มกุมอก แงนมองหน้าศูนย์หนึ่งสามด้วยความเครียดแค้น ไม่ ต่อให้ข้าต้องตาย ข้าก็จะไม่มีวันยอมแพ้ เสียงร้องของวาอิม เรียกความสนใจจากยมทูตสาว วาอิมตกอยู่ในกรงเล็บแหลมคมของเวย่า วาอิม เวย่าเพิ่มแรงบีบทำให้วาอิมกรีดร้องเสียงหลง ยมทูตหนุ่มจึงฉวยโอกาสนี้หายตัวขึ้นมาอยู่บนหลังพญาเหยี่ยวออกคำสั่งให้สัตว์ประจำกายพาตนเองและวาอิมหนีแต่ก็ถูกเจ้าโซที่ขยายตัวใหญ่ขึ้นกระโจนเข้าใส่คมเขี้ยวของเจ้าโซกัดลงยังคอของเวย่า มันสะบัดเวย่าสุดแรงส่งผลให้ทั้งยมทูตหนุ่มและวาอิมกระเด็นกระดอนแต่ศูนย์หนึ่งสามคว้าตัววาอิมไว้ได้ทันท่วงทีหล่อนจึงไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆรอพี่อยู่ตรงนี้นะ ยมทูตสาวร่ายมนต์สร้างปราการคุ้มกันขนาดตัวเท่าหญิงสาวไว้แล้วจึงปลีกตัวไปอีกด้านเจ้าโซกำลังใช้อุ้งเท้าตะปบเวย่าและยังฉีกถึงด้วยคมเขี้ยวจนขนหลุดกระจายไปทั่ว พอแล้วเจ้าโซ มันจึงหยุดตามคำสั่งของเจ้านายแต่ก็ยังใช้อุ้งเท้ากดร่างพญาเหยี่ยวเอาไว้ ท่านก็รู้ว่าสู้ข้าไม่ได้ยายยังดื้อรั้น ยมทูตสาวเอ่ยถามหนึ่งเจ็ดสี่เสียงเรียบ ถึงข้ารู้ก็ต้องสู้ข้าไม่อยากกลับไปเป็นยมทูตอีกแล้ว ในดวงตาของหนึ่งเจ็ดสี่ดูเจ็บปวด สิ่งที่ไร้หัวใจเช่นนั้นข้าไม่อยากกลับไปเป็นเช่นนั้นอีก ยมทูตสาวถอนหายใจแล้วหยิบขวดแก้วปิดผนึกที่เมนีให้มาเมื่อมันเปิดออกร่างยมทูตหนุ่มก็กลายเป็นควันสีม่วงลอยเคว้งกลางอากาศก่อนถูกดูดเข้าสู่ขวดแก้ว เวย่าเองก็กลายเป็นควันลอยตามเจ้านายของมันเข้าสู่ขวดแก้วด้วยเช่นกันณสภายมทูตยมทูตทุกตนกำลังมองขวดแก้วปิดผนึกที่ตั้งอยู่กลางโต๊ะด้านในปรากฏหนึ่งเจ็ดสี่และเวย่าอยู่ในนั้น เราจะมอบมันให้เมนีจริงๆหรือท่านอาวุโส ยมทูตท่านหนึ่งเอ่ยเสียงเข้ม ใช่ หนึ่งเจ็ดสี่เป็นสิทธิ์ของทางสภายมทูตยายเราไม่จัดการกันเอง พวกท่านจะผิดคำสัญญากับนางอย่างนั้นหรือ ศูนย์หนึ่งสามแทรกขึ้น ใครว่าพวกเราสัญญากับนางเล่าท่านต่างหากศูนย์หนึ่งสาม เฮ้อ ยมทูตสาวครางต่ำในลำคอเหยียดปากมองยมทูตตรงหน้าที่พูดจากลับกรอกออกมาได้หน้าตาเฉย ถ้าท่านอยากโดนเมนีบุกถึงที่พำนับก็ลองดูหากนางไม่ได้ตัวหนึ่งเจ็ดสี่ไปนางก็คงเอาเรื่องนี้ไปบอกพญายมโลกคราวนี้สภายมทูตได้เละแน่ คำขู่ของศูนย์หนึ่งสามสร้างความวิตกกังวลให้ยมทูตทุกตนแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปเมนีก็ปรากฏตัวขึ้นกลางโต๊ะยมทูตทุกตนแตกตื่นเว้นแต่ศูนย์หนึ่งสาม ว้าวนี่พวกท่านกำลังประชุมเรื่องอะไรกันอยู่ใช่เรื่องของหนึ่งเจ็ดสี่หรือไม่ ไม่มีผู้ใดตอบเมนี นั่นขวดแก้วข้านี่ นางหยิบขึ้นมาไว้ในมือ ศูนย์หนึ่งสาม ท่านเก่งจริงๆที่นำหนึ่งเจ็ดสี่มาให้ข้า นางสยะยิ้มจนริมฝีปากฉีกไปถึงใบหูซึ่งเป็นภาพที่น่าสะอิดสะเอียนจนยมทูตตนอื่นเบือนหน้าหนี งั้นข้าไปก่อนนะหากพวกท่านคิดถึงข้าก็แวะไปหาข้าที่แดนแห่งเวลาได้นะ เมนีหัวเราะเสียงแหลมก่อนหายตัวไป นางไปแล้ว เอาขวดแก้วไปด้วยทำอย่างไรดี ศูนย์หนึ่งสามส่ายหน้าให้กับยมทูตที่เอะอะโวยวายจนท่านอาวุโสต้องทุบค้อนลงกับโต๊ะเพื่อให้เสียงเงียบลง ตอนนางอยู่ไม่มีใครคิดคัดค้าน ใครจะกล้านางร้ายกาจยิ่งกว่าสิ่งใด มีเสียงยมทูตตนหนึ่งเอ่ยขึ้นถ้าอย่างนั้น ยมทูตอาวุโสถอนหายใจกวาดสายตามองยมทูตทุกตน เราจะปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับและยกหนึ่งเจ็ดสี่ให้เมนีและทำการลบความทรงจำเรื่องนี้ตามที่ศูนย์หนึ่งสามเสนอปิดการประชุม วันนี้วาอิมเข้าครัวทำอาหารหลายอย่างภายหลังกลับจากทำบุญที่วัดศูนย์หนึ่งสามยืนกอดอกมองร่างเล็กที่เดินวุ่นในครัวโดยมีผ้ากันเปื้อนสีชมพูติดกาย อาหารเสร็จแล้วค่ะ จานสุดท้ายวางลงยังกลางโต๊ะกินได้ กินคนเดียวหมดเหรอใครว่าหนูกินคนเดียวท่านก็ต้องกินนะ ยมทูตสาวยิ้มพี่กินไม่ได้จำไม่ได้เหรอ วาอิมทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ลืมอีกแล้วละสิ หล่อนทำปากยื่นคิ้วขมวดหนักศูนย์หนึ่งสามเห็นแล้วก็เอ็นดูโธ่เด็กน้อย มือเรียวโยกศีรษะเล็กเบาๆแต่ว่าท่านเคยลองกินหรือยังคะ ยมทูตสาวส่ายหน้า งั้นก็ลองดูสิคะเผื่อจะกินได้ก็ได้ แล้วแม่ตัวยุ่งก็ดันร่างของยมทูตให้นั่งลงตรงข้ามกับหล่อนจัดการจานช้อนส้อมและอาหารให้เสร็จสรรพ ลองกินดูสิคะหนูจำได้ว่าตอนที่ท่านเป็นมนุษย์ท่านชอบกินปลาทอดกรอบๆราดด้วยน้ำจิ้มแบบนี้ ศูนย์หนึ่งสามยิ้มมีความสุขก่อนตักอาหารเข้าปากแล้วเคี้ยว วาอิมเอนกายมาข้างหน้ามองยมทูตสาวลุ้นๆ เป็นไงบ้างคะอร่อยไหม ยมทูตสาวส่ายหน้า หืมไม่อร่อยหรอคะ ใจวาอิมหล่นไปที่ตาตุ่ม เปล่า แต่พี่ไม่ได้รสชาติอะไรเลย ยมทูตยิ้มอีกครั้งที่เห็นสีหน้าของคนตรงข้าม ยมทูตไม่มีปุ่มรับรู้รสชาติที่ลิ้นแบบมนุษย์หรอกนะ พวกเราไม่จำเป็นต้องกินหรือนอน ว้าไม่ดีเลยอย่างนี้ท่านพลาดโอกาสได้ลิ้มรสอาหารสุดอร่อยในวันนี้เลยนะคะเนี่ย ขนาดนั้นเชียว ใช่ งั้นอิมก็กินเยอะๆ พี่นั่งดูอิมกินก็พอแล้ว งั้นหนูกินเลยนะ วาอิมเลียปากมองอาหารตาวาว อืม อาหารหมดเกลี้ยงเกือบทุกอย่าง ตอนนี้เม็ดข้าวเรียงในท้อง วาอิมจึงมานอนเอนหลังที่โซฟา ตาปรือๆจวนจะหลับ ยมทูตสาวมองคนที่ซบอยู่ที่ไหล่ พี่ต้องไปแล้วนะ หืม วาอิมแหงนหน้ามองยมทูตสาวตาปรือ หนังตาหล่อนหนัก จนไม่สามารถบังคับมันได้ ว่าอะไรนะคะ ยมทูตสาวจับตัวคนตัวเล็กให้นั่งตรงๆ แต่หล่อนก็ยังโงนเงนเพราะความง่วง มือเรียวทั้งสองเกาะกุมแก้มนุ่มไว้ จมูกโด่งจรดยังหน้าผากสวย ไล่ต่ำมายังเปลือกตา และแก้มสีชมพูแสนหอม พี่รักอิมนะ วาอิมลืมตาขึ้น ความง่วงหายในทันใด มาบอกรักหนูทำไมคะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ยมทูตสาวยิ้ม พี่ต้องไปแล้วจริงๆ แต่พี่จะคอยดูอิมอยู่ห่างๆนะ น้ำตาวาอิมไหลอาบแก้มทันทีที่รู้ความหมายของมัน ยมทูตสาวปาดน้ำตานั้นออกจากหน้าสวย สองร้อยกว่าปีเลยนะคะ กว่าที่เราจะได้กลับมาเจอกัน แล้วทำไม วาอิมเจ็บในอกจนพูดต่อไม่ออก พี่ขอโทษ แต่พี่ก็มีหน้าที่ของพี่ แต่จงรู้ไว้นะ ว่าพี่รักอิม หนูก็รักท่านค่ะ วาอิมหลับตาลงเพื่อรับจุมพิษจากศูนย์หนึ่งสาม และเมื่อลืมตาขึ้น ร่างของยมทูตสาวก็หายไปเสียแล้ว วาอิมวิ่งขึ้นห้อง ฟุบตัวลงที่เตียง นอนร้องไห้อยู่อย่างนั้นจนหลับไป ยมทูตสาวมองหนึ่งเจ็ดสี่ที่ถูกล่ามด้วยตรวนไฟ คอยเช็ดพื้นอยู่ โดยมีเมนีนั่งอยู่บนบัลลังก์ของนาง คิดถึงข้าหรือศูนย์หนึ่งสาม ยมทูตสาวไม่ตอบ แต่ปลายตาไปยังผู้ที่อยู่เบื้องล่าง อยากคุยกับทาสรับใช้ของข้าหรือ ศูนย์หนึ่งสามพยักหน้า ข้าให้เวลาแค่สิบนาทีมนุษย์นะ ขอบคุณท่านมาก เมนีไปแล้วจึงเหลือเพียงยมทูตสาวและหนึ่งเจ็ดสี่ ข้าขอโทษ ยมทูตสาวเป็นผู้เอ่ยปากก่อน ข้าแค่อยากอยู่กับคนรักของข้าเพียงเท่านั้น หนึ่งเจ็ดสี่น้ำตาร่วง ข้ากับนางพลัดพรากจากกันมาเป็นร้อยกว่าปี กว่าข้าจะเจอนาง กว่านางจะจำความได้ กว่าเราสองคนจะได้รักกันอีกครั้ง มันต้องใช้เวลาแค่ไหน ท่านรู้บ้างไหม ศูนย์หนึ่งสามรู้ดี ข้ารู้ แต่ที่ท่านทำมันผิดกฎของสภายมทูต ข้าไม่สนใจกฎบ้าบอนั่นหรอก ข้าแค่อยากอยู่กับนาง แต่ตอนนี้ไม่มีนางแล้ว หนึ่งเจ็ดสี่ร้องไห้สะอึกสะอื้นเจ็บปวดทรมานอย่างที่สุด ยมทูตสาวมองแล้วสะท้อนในอกความเจ็บปวดจากความรักมันทรมานเจียนตายตัวของหญิงสาวเองก็อยากร่ำไห้ออกมาแต่ก็คงทำไม่ได้ได้แต่ซ่อนมันไว้ภายใต้ใบหน้าเรียบเฉย ข้าอยากถามอะไรท่าน ยมทูตสาวเลิกคิ้วมองหนึ่งเจ็ดสี่พยักหน้าให้เขา ท่านไม่อยากอยู่กับนางผู้นั้นหรอกหรือ ข้ามีหน้าที่ของข้า ยมทูตสาวสูดลมหายใจลึก ท่านไม่คิดถึงนาง แล้วท่านคิดถึงแม่เพียงของท่านไหมล่ะ นั่นคงเป็นคำตอบที่หนึ่งเจ็ดสี่เองก็รู้อยู่แก่ใจความรักที่มิอาจได้ครอบครองมันช่างเจ็บปวดแสนทรมานเสียเหลือเกินณผาปลายยมโลกเหล่ายมทูตต่างดึงเอาความทรงจำเรื่องของหนึ่งเจ็ดสี่ออกมาใส่ไว้ในขวดแก้วแล้วโยนมันลงไปยังล่างสุดของหน้าผา ท่านยมทูตอาวุโสเดินกลับไปยังสภายมทูตโดยมีศูนย์หนึ่งสามเดินรั้งท้ายยมทูตสาวมองกลับไปยังหน้าผา ศูนย์หนึ่งสามไปเถอะ หนึ่งในยมทูตเรียกศูนย์หนึ่งสามจึงเดินไปรวมกลุ่มแล้วหายตัวไปจากตรงนั้นทิ้งไว้เพียงความทรงจำที่ได้มาเยือนที่ผาแห่งนี้